ต้นหอมเริ่มมีรากแล้วนะคะ สวัสดีเด้อค่ะทุกคน หลังจากที่เราตัดเฉพาะหัวมัน แล้วเราก็เอามาใส่น้ำไว้อย่างนี้เด้อ ดูสิ อุ้ย เขาสูงแบบว่าได้เป็นต้นใหม่เลย แตกยอดออกมาดีๆ อ่อนๆ ไหม เราเอาไปลงดินไม่ได้เนี่ย เราปลูกใส่น้ำเรา อันนี้นะคะ อันนี้คือน้ำ <laughs> แล้วก็รากเขา อันนี้เป็นถาดไข่นะ ทดลองทำดูก็โอเคอยู่นะ โอ้โห ยาวเลยทุกคนค่ะ ดูสิ ต้นมันสูง เราก็จะได้เก็บแล้วแหละ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะเอาไปทำใส่ผัดไทย โอ้ย อ่อนอย่างดีเลยอ่ะ ดูสิ เออ ได้กินหลายรอบนะเนี่ย ไม่ต้องซื้อเขา เออ ทำแบบนี้ดี เดี๋ยวเราจะทำ เดี๋ยวกลับจากไทยก่อนนะคะ เดี๋ยวเราจะทำแบบนี้แหละ ซื้อต้นหอมมากิน กินครึ่งนึง แล้วก็เหลือหัวมันอย่างเงี้ย ตัดออกมาแล้วก็ไปแช่น้ำนะคะ แต่ถ้าเราแช่เยอะมันก็จะเน่านะรากอะ ให้แบบว่ารากเขาแบบได้เจอน้ำนิดนึงนะคะ นี่ ดูสิ ตรงนี้มันก็ยังเป็นหลวมๆ เหี่ยวๆ อยู่เลยแหม นี่ ดีงามค่ะทุกคน สวยงามแบบต้นอย่างงามเลยอะ นี่นะ ลอกออก โอ้ย มีเชื้อราอยู่ด้วยเลยนะ เขาก็จะเหี่ยวไปนะ ลอกออกนะคะ อย่างงามอะทุกคนค่ะ ถ้าเราเอาไปลงดินต้นเขาก็จะแบบอวบๆ แน่นๆ นะ แต่อันนี้เราแช่น้ำไง มันก็จะอ่อนๆ เราสามารถมีต้นหอมใส่ลาบ เออ เรามีไก่อยู่ เดี๋ยวเราไปทำลาบไก่นะคะ นี่ เออ ประหยัดไปอีก ตั้ง 24 25 โครน <laughs> ดีงามมากอะ ถ้าเอาไปลงดินก็จะโอเคอยู่นะ ก็จะสวยอยู่ ก็จะกินได้นานกว่านี้นะคะ เพราะลงดินเราก็ตักแค่ตรงนี้ไป เดี๋ยวเขาขึ้นมาใหม่ อันนี้เราไม่มั่นใจ ถ้าเกิดเราตัดแล้วน้องเขาจะขึ้นมาหรือเปล่า น่าจะขึ้นมาอยู่นะ ถ้าเกิดเราให้แบบว่าอาหารปุ๋ยดีๆ ก็จะงามกว่านี้นะคะ อันนี้เราใส่แค่ผงชูรสลงไปในน้ำ ดูทุกคน เห็นไหม งามอยู่เด้อ นูน อู้ ขาวอวบอย่างดี ขอบคุณนะจ๊ะที่รับชม